สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เราก็มากินอาหารเช้ากันที่ อาหารเช้าของโรงแรมโนวาเทลกัมมาลาบีชนะครับอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เรามาดูว่าอาหารเช้าวันนี้เรากินอะไรกันบ้างนะครับ ผม วันนี้น้องปกป้องกินอะไรครับ น้องปกป้องครับโอ้โหน้องปกป้องมีอย่างนี้นี่ไหนไหน นี่ครับ ของน้องปกป้องไง โอ้โห ขนม ส่วนของพ่ออ้วนนะครับ ผมเป็นข้าวต้มปลานะครับ ผมโอ้โห แล้วก็ไข่ ขนมปังนะครับ ผม แล้วก็ชานะครับ น้ำเปล่าและน้ำส้มนะครับ เด็กดื้อครับ ผมเด็กดื้อกินอะไรครับ โอ้โหเด็กดื้อกิน โอ้โห กินให้หมดนะครับ ไม่อ่านไม่อ่านกินอะไรครับ โอ้ โอ้กินข้าวต้มปลากับไข่ดาวนะครับ โอ้เรามาลองกันดูว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ อือหือข้าวต้มปลาหอมมาก อือหือ ส่วนปกป้องครับกิน นี่ไงของปกป้องเงินแซ อร่อยครับ อืม ปกป้องกินแพนเค้กใช่ไหมลูกว้าว อืม เสร็จจากการกินอาหารเช้าเราก็เดินทางไปที่สนามบินภูเก็ตนานาชาติภูเก็ตเลยนะครับ ผมเพื่อจะเดินทางไปสนามบินนานาชาติดอนเมือง และต่อกลับบ้านเรานะครับ ผมที่สุรินทร์นะครับ แล้วเราก็กินข้าวกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
เรามีน้ำ